สรุปเหตุการณ์การไลฟ์ของสมเด็จฮุนเซนวันที่ 26 มิถุนายน 2568 และปฏิกิริยาจากฝั่งไทย 1. รายละเอียดการไลฟ์ของสมเด็จฮุนเซน วันที่ 26 มิถุนายน 2568 สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานวุฒิสภากัมพูชาได้ถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กโดยใช้เวลายาวนานเกือบ 4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 53 นาที เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 7:47 นาทีเพื่อพูดคุยกับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองในจังหวัดพระวิหาร ในไลฟ์ดังกล่าวฮุนเซนได้เปิดเผยหลายประเด็นร้อนที่พาดพิงโดยตรงถึงนักการเมืองไทยระดับสูง โดยเฉพาะตระกูลชินวัตรและแสดงจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนต่อรัฐบาลไทยในปัจจุบัน 2. ประเด็นพาดพิงอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ฮุนเซนเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ตนได้เดินทางไปเยี่ยมนายทักษิณที่บ้านพักในประเทศไทย เขากล่าวว่านายทักษิณไม่มีอาการป่วยจริงในวันดังกล่าว แต่สวมชุดผู้ป่วย และแสดงท่าทีหนาวสั่นอย่างจงใจ เพื่อให้เข้าใจว่าอยู่ในสภาพอ่อนแอ ฮุนเซนอ้างว่าเหตุผลที่เปิดเผยในตอนนี้ เพราะในเวลานั้นเขายังเคารพมารยาทจึงไม่ได้กล่าวอะไร แต่ตอนนี้หมดความอดทนแล้ว เพราะอีกฝ่ายทรยศก่อน ฮุนเซนระบุชัดว่าการกระทำนี้เป็นการแสดงละครเพื่อหลบเลี่ยงกระบวนการยุติธรรมในไทย 3. พาดพิงอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ฮุนเซนอ้างว่าเป็นผู้จัดเตรียมหนังสือเดินทางกัมพูชาให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์เพื่อใช้เดินทางและพำนักในต่างประเทศ หลังการหลบหนีจากไทย ยืนยันว่าตนเป็นผู้ให้การช่วยเหลือโดยตรงในการพานางยิ่งลักษณ์ออกนอกประเทศ 4. กรณีการกลับเข้าประเทศไทยของนายทักษิณ ฮุนเซนกล่าวว่าการที่นายทักษิณสามารถกลับประเทศไทยได้นั้นเป็นผลจากการประสานงานของตนเอง ชี้ให้เห็นถึงอิทธิพลของตนในเบื้องหลังการเมืองไทยระดับสูง 5. ท่าทีต่อรัฐบาลไทยปัจจุบัน ฮุนเซนประกาศว่ากัมพูชาไม่สามารถทำงานร่วมกับนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของไทย ย้ำว่ากัมพูชาจะรอทำงานกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งเขาเคยกล่าวในโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในอีก 3 เดือนข้างหน้า แสดงความตั้งใจจะฟื้นความสัมพันธ์กับไทยเมื่อมีรัฐบาลใหม่ที่มีคุณธรรมและไม่ทรยศ 6. ประเด็นเรื่องทหารและชายแดน ฮุนเซนกล่าวถึงกรณีการปรับกำลังทหารที่ช่องบกโดยอ้างว่านางสาวแพทองธารโทรมาขอบคุณในเหตุการณ์ดังกล่าว แต่เนื่องจากทางการไทยใช้คำว่าถอนทหารซึ่งสื่อความหมายคลาดเคลื่อนจึงทำให้เขาตัดสินใจอัดเสียงไว้เพื่อความโปร่งใส กล่าวว่าหากเรื่องไม่เป็นความจริงพร้อมให้สาบานและท้านางสาวแพทองธารให้ทำเช่นเดียวกัน 7. การกล่าวหาทางการเมืองและข้อกล่าวหาความไม่โปร่งใส ฮุนเซนอ้างว่านางสาวแพทองธารเคยปรึกษาเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีกับเขาโดยตรง กล่าวถึงปัญหาภายในรัฐบาลไทย พร้อมวิจารณ์ว่าเป็นพฤติกรรมทรยศ ย้ำว่าตนไม่มองประเทศไทยและประชาชนไทยเป็นศัตรู แต่มีทหารและนักการเมืองบางกลุ่มที่พยายามยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งกับกัมพูชา 8. ปฏิกิริยาจากรัฐบาลไทย นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงต่อสื่อมวลชนว่า ยังไม่ได้ฟังไลฟ์ดังกล่าว เพราะพูดเป็นภาษาเขมร ระบุว่าฮุนเซนพูดกลับไปกลับมาหลายครั้งในอดีต เห็นว่าเป็นสงครามข่าวสารและสงครามจิตวิทยาเพื่อบั่นทอนความน่าเชื่อถือของรัฐบาลไทย ยืนยันว่ารัฐบาลไทยไม่มีปัญหาใดๆ และไม่รู้ว่าฮุนเซนต้องการอะไร ด้านความมั่นคง พลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่2ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล ยืนยันว่า ไม่รู้สึกหวั่นไหวกับคำกล่าวอ้างของฮุนเซน หน้าที่คือการปกป้องอธิปไตย ไม่ว่าจะมีการเคลื่อนไหวหรือคำพูดใดๆก็ตาม มั่นใจว่าจะดำเนินการตามหน้าที่อย่างเข้มแข็ง การไลฟ์ของฮุนเซนสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาล และอาจเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมือง บทวิเคราะห์เบื้องต้น การไลฟ์ของสมเด็จฮุนเซนครั้งนี้ถือเป็นการเปิดศึกสงครามข่าวสารอย่างเปิดเผย โดยมีจุดมุ่งหมายชัดเจนในการตั้งคำถามต่อความชอบธรรมของรัฐบาลไทย ในปัจจุบัน และอาจพยายามสร้างแรงกดดันจากภายในประเทศ และนานาชาติ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงการเมือง ขณะเดียวกันฝั่งไทยยังคงเลือกใช้ท่าทีไม่ตอบโต้ตรง ด้วยการลดทอนน้ำหนักของคำกล่าวหาและมุ่งเน้นแสดงภาพความมั่นคงทางการเมืองและกองทัพ ซึ่งจะต้องจับตาดูว่าจะมีการเปิดหลักฐานหรือเคลื่อนไหวเพิ่มเติมในลักษณะใดจากทั้งสองฝ่ายในอนาคตอันใกล้ โดยเฉพาะช่วงการชุมนุมใหญ่ของประชาชนในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ คลิปเสียงหลุดที่อาจจะเปลี่ยนเกมการเมืองไทย นายกยังมีความชอบธรรมหรือไม่ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีแถลงยอมรับแล้ว เราควรมองอย่างไร เมื่อหัวหน้ารัฐบาลอย่างนายกรัฐมนตรีได้ออกมายอมรับต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมาในการพูดคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนั้นเป็นเสียงของท่านจริง นั่นไม่ใช่เพียงการยอมรับต่อข้อเท็จจริง แต่ยังสะท้อนถึงสภาพความเป็นจริงของการบริหารราชการแผ่นดินที่หลุดจากกรอบระบบอย่างน่าตกใจ สำหรับประชาชนโดยทั่วไป โดยเฉพาะผู้ที่ติดตามการเมืองในระดับลึก การยอมรับนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่กระเทือนต่อหลักความไว้วางใจที่สำคัญยิ่ง เพราะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ใช่บุคคลธรรมดา ท่านดำรงอยู่ในตำแหน่งสำคัญระดับชาติ เป็นทั้งหัวหน้าฝ่ายบริหาร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และยังเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช. ซึ่งหมายถึงว่าทุกคำพูด ทุกแนวทางการเจรจา แม้เพียงนอกจอ ก็ส่งผลโดยตรงต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงของชาติ การที่เนื้อหาในคลิปดังกล่าว ขาดการยืนยันในหลักการของรัฐไทย ไม่ปรากฏการย้ำถึงจุดยืนบน MOU 2543 ไม่มีถ้อยคำใดที่บ่งบอกว่า พื้นที่พิพาทเป็นของไทย หรือแม้แต่ความพยายามจะสื่อสารว่าการแก้ปัญหาจะดำเนินไปอย่างสันติภายใต้กรอบกฎหมาย และการทูตล้วนเป็นช่องโหว่ทางการเมือง และความมั่นคงอย่างใหญ่หลวง ความสุภาพและน้ำเสียงแบบนุ่มนวลอาจเข้าใจได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การเจรจา แต่การไม่ปรากฏหลักการชาติ ในการเจรจาแบบลับนั้นคือสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ โดยเฉพาะเมื่อเกิดขึ้นในสถานะของหัวหน้ารัฐบาล ที่ต้องยืนหยัดแทนคนทั้งประเทศ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ดำเนินธุรกิจส่วนตัว ผู้วิจารณ์จำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะในฝ่ายนิติบัญญัติต่างได้แสดงความรู้สึกในเรื่องนี้ จึงรู้สึกว่านายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ขาดคุณสมบัติสำคัญในการดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศไปโดยสิ้นเชิง เพราะเมื่อเกิดการผิดพลาดระดับนี้ ท่านไม่อาจปัดความรับผิดชอบได้ด้วยคำว่าเป็นเทคนิคการเจรจา เพราะเจรจาใดๆ ที่ไม่มีกรอบของรัฐชาติรองรับ ย่อมเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่ภารกิจของชาติ ยิ่งไปกว่านั้น พฤติกรรมที่บั่นทอนศักดิ์ศรี และผลกระทบระดับยุทธศาสตร์ต่อความมั่นคงของชาติ หนึ่งในประเด็นที่สร้างแรงกระเพื่อมและความตกตะลึงในสังคมไทยมากที่สุด จากกรณีคลิปเสียงที่หลุดออกมา ก็คือการพูดจาในเชิงดูหมิ่น ลดทอน หรือแม้กระทั่งกล่าวตำหนิเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยเอง ต่อหน้าผู้นำของประเทศที่มีข้อพิพาทกับไทยอย่างกัมพูชา ซึ่งในทางจริยธรรมทางการเมือง และระเบียบปฏิบัติด้านการทูต ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เพียงแต่ไม่เหมาะสมเท่านั้น แต่ยังสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งต่อความมั่นคงระดับชาติ การที่ผู้นำรัฐบาลไม่เพียงแต่นิ่งเฉย หากแต่ยังเอ่ยถ้อยคำตำหนิแม่ทัพภาคที่2ต่อหน้าผู้นำของประเทศที่กำลังมีข้อพิพาทชายแดนกับไทย เป็นการส่งสัญญาณที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง เพราะทำให้เกิดความเข้าใจในหมู่ประเทศเพื่อนบ้านว่า รัฐบาลไทยไม่มีเอกภาพทางการเมือง หรือการทหาร ทั้งยังอาจถูกตีความว่าเป็นการถอดถอนความชอบธรรมของกลไกรัฐ จากปากของผู้นำเอง สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นคือ เมื่อคำพูดเช่นนี้เกิดขึ้นในการประชุมแบบไม่เป็นทางการ และเมื่อมีการบันทึกเสียงไว้ ไม่ว่าด้วยเจตนาใด ย่อมทำให้เกิดช่องโหว่ในการถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง โดยฝ่ายตรงข้ามอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในเวทีระหว่างประเทศ ข้อมูลหรือคลิปหลุดเช่นนี้จะถูกใช้เป็นหลักฐานเชิงภาพลักษณ์ Perception Based Evidence หมายถึงข้อมูลหรือหลักฐานที่อ้างอิงจากความรู้สึก มุมมองหรือการรับรู้ส่วนบุคคลมากกว่าการพิสูจน์เชิงวิทยาศาสตร์ หรือข้อมูลที่จับต้องได้โดยตรง เช่นความคิดเห็นของคนในพื้นที่เกี่ยวกับภัยคุกคาม ความมั่นคง หรือความยุติธรรมเป็นต้น ถ้าต้องการให้เรียบเรียงเป็นสำนวนทางวิชาการ หรือภาษารายงานก็สามารถแปลได้ว่า หลักฐานเชิงประจักษ์ที่อิงจากมุมมองหรือการรับรู้ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทรงพลังอย่างยิ่งสำหรับฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะเมื่อเนื้อหาสะท้อนให้เห็นว่า ผู้นำของไทยอาจไม่ได้ควบคุมกลไกฝ่ายความมั่นคงได้จริง หรือแสดงออกถึงความอ่อนแอทางอำนาจภายใน สิ่งเหล่านี้สามารถกลายเป็นเครื่องมือที่ใช้ต่อรองเชิงการทูต กดดันผ่านเวทีระดับนานาชาติ หรือแม้กระทั่งบั่นทอนคะแนนนิยมของไทยในองค์กรอย่างอาเซียนและสหประชาชาติ ความผิดพลาดในการเจรจาไม่ใช่เพียงการเลือกคำพูดผิด แต่คือการปล่อยให้คำพูดนั้น กลายเป็นหลักฐานต่อสู้กับผลประโยชน์ของไทยเอง ในทางการเมืองภายในประเทศ ประชาชนที่ได้รับฟังคลิปเสียงดังกล่าวอย่างทั่วถึง ย่อมเกิดคำถามอย่างเลี่ยงไม่ได้ว่า เมื่อผู้นำกล่าวตำหนิเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อหน้าผู้นำจากประเทศคู่กรณี ยังจะสามารถไว้วางใจให้เป็นผู้นำเจรจาเพื่อผลประโยชน์ของชาติได้อีกหรือไม่ เมื่อไม่มีการยืนยันจุดยืนแห่งรัฐ เช่น MOU 2543 หรือเส้นเขตแดนประวัติศาสตร์ ในการพูดคุยแบบไม่เป็นทางการ แล้วใครจะเป็นหลักประกันว่า ข้อตกลงในอนาคต จะไม่ถูกกำหนดจากความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างบุคคล มากกว่าผลประโยชน์ของรัฐชาติ ในฐานะข้าราชการ ฝ่ายค้าน สื่อมวลชน หรือแม้แต่พันธมิตรเดิมของรัฐบาล การยอมรับของนายกรัฐมนตรีว่าเสียงในคลิปนั้นเป็นของตนจริง ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ยุติ หากกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามที่รุนแรงกว่านั้นคือ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรยังมีความชอบธรรมทางการเมืองหรือไม่ เพราะการเป็นผู้นำไม่ใช่เพียงการได้อำนาจจากการเลือกตั้ง แต่คือการรักษาและเคารพหลักการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยควรดำเนินการอย่างไรเพื่อรักษาเกียรติภูมิของชาติในเวทีโลก หากคลิปหลุดนี้ถูกเผยแพร่ต่อโดยรัฐบาลกัมพูชาหรือกลุ่มอำนาจใกล้ชิด จะเกิดภาพลักษณ์ความไม่มั่นคงภายใน ทันที ซึ่งส่งผลโดยตรงต่ออำนาจต่อรองทางการทูตและเศรษฐกิจของไทยในระดับนานาชาติ หากไม่มีการเปลี่ยนผู้นำจะยังมีหลักประกันใดให้กับประชาชนได้ว่า การเจรจาในอนาคตจะเกิดขึ้นภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญและนโยบายแห่งชาติอย่างแท้จริง หรือเรากำลังเข้าสู่ยุคที่นโยบายต่างประเทศของไทย ถูกกำหนดผ่านความสัมพันธ์ส่วนบุคคล ไม่ใช่ผ่านการทำงานร่วมกันของสภา คณะรัฐมนตรี และกระทรวงการต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการแถลงยอมรับของนายกรัฐมนตรีอาจเป็นเพียงการเปิดประตูสู่กระบวนการตรวจสอบที่ใหญ่ขึ้น และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในยุคปัจจุบัน หลังการแถลงยอมรับของนายกรัฐมนตรีเราควรมองอย่างไร การที่นายกรัฐมนตรีออกมายอมรับอย่างเป็นทางการว่าเสียงในคลิปหลุด ซึ่งมีเนื้อหาเป็นการพูดคุยนอกรูปแบบกับอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนเซน นั้นเป็นเสียงของตนจริง ไม่ใช่เพียงการยืนยันข้อเท็จจริงทางเทคนิคในเชิงเสียงพูดหรือหลักฐาน แต่คือการกระทำที่มีนัยทางการเมือง และนิติรัฐอย่างลึกซึ้ง และควรถูกพิจารณาอย่างรอบด้านโดยทั้งสังคม และสถาบันทางการเมือง ในเบื้องต้น หลายฝ่ายอาจมองว่าการยอมรับของนายกรัฐมนตรีคือการแสดงความกล้าหาญ เป็นความโปร่งใส และพร้อมรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เมื่อพิจารณาในมิติที่ลึกลงไป การยอมรับครั้งนี้ได้เปิดประตูสู่คำถามพื้นฐานเกี่ยวกับรูปแบบการบริหารราชการแผ่นดิน การใช้อำนาจรัฐ และขอบเขตของอธิปไตยไทย การพูดคุยนอกรูปแบบกับผู้นำต่างประเทศ โดยไม่ผ่านกระบวนการทางการทูตหรือคณะรัฐมนตรี แม้จะอ้างว่าเป็นการหารือส่วนตัวหรือการสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวในระดับผู้นำ ก็ไม่อาจละเลยข้อเท็จจริงที่ว่าบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้เป็นบุคคลธรรมดา แต่คือตัวแทนของรัฐไทยโดยสมบูรณ์ คำพูดและการกระทำของเขาจึงมีผลในระดับนโยบาย และอาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติได้ ที่สำคัญกว่านั้นคือการเปิดเผยเนื้อหาของคลิปดังกล่าว ซึ่งสื่อถึงการเจรจาบางประการเกี่ยวกับดินแดน ความสัมพันธ์วิภาคี หรือประเด็นความมั่นคง ได้กระตุ้นให้เกิดข้อกังวลว่าอำนาจบริหารภายใต้รัฐบาลนี้ยังยึดโยงอยู่กับหลักนิติธรรมและผลประโยชน์แห่งรัฐหรือไม่ หรือกำลังแปรเปลี่ยนไปสู่แนวทางการบริหารที่เน้นการเจรจาแบบลับ ลัดขั้นตอน และอิงกับผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มมากกว่าผลประโยชน์สาธารณะ การยอมรับของนายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่จุดจบของข้อครหา แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ ในเชิงโครงสร้างว่ากระบวนการตัดสินใจในระดับสูงสุดของรัฐบาลมีความโปร่งใส มีธรรมาภิบาล และอยู่ภายใต้การตรวจสอบจากฝ่ายนิติบัญญัติและสาธารณชนหรือไม่ หากสังคมไทยไม่หยิบยกเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเป็นบทเรียนสำคัญ หรือไม่ตั้งคำถามเชิงระบบในเวลานี้ อาจนำไปสู่ภาวะที่กลไกรัฐล้มเหลวในการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง และเมื่อเวลาผ่านไปจนความเสียหายปรากฏเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะในรูปของการสูญเสียอธิปไตย ทรัพยากร หรือความเชื่อมั่นจากประชาคมระหว่างประเทศ ก็คงไม่มีหนทางย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนควรทำไม่ใช่เพียงรับฟังหรือชื่นชมการยอมรับของผู้นำ หากแต่ต้องตั้งคำถาม ตรวจสอบ และผลักดันให้เกิดกระบวนการสอบสวนที่เป็นอิสระและโปร่งใส เพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศ นั่นคือ หลักการของรัฐธรรมนูญ และศักดิ์ศรีของประชาชน